สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Idealchannel ของเราเหมือนเดิมนะคะ Ideal ที่ให้ความรู้ค่ะ เกี่ยวกับการนำเข้าส่งออก และถูกต้องตามพิธีการของศุลกากรนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมาแนะนำค่ะ แบบคนเดียวเลยค่ะ วันนี้โซโล่เลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการ packing ที่เรามีการพูดไปถึงที่ EP ที่แล้วค่ะ EP 10 เกี่ยวกับเรื่องการ ทำ seaworthy packing นะคะ ทีนี้ขอพูดถึงในแง่ของการส่งออกก่อน การส่งออกเนี่ย โดยปกติแล้วถ้าเราส่งออกไปที่ต่างประเทศเนี่ยแน่นอนเลยค่ะ ทางประเทศที่เราส่งไปเนี่ยเขาจะมีความเข้มงวดเกี่ยวกับการใช้ไม้ที่ทำลัง ที่เรียกกันว่าต้องเป็นไม้ที่กำจัดศัตรูพืชเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ตามศัพท์ที่เราใช้ก็คือ IPPC Standard หมายความว่า ลังไม้ที่เราใช้เนี่ยจะต้องผ่านการอบยา เพื่อที่จะทำการฆ่าแมลงในเบื้องต้นฆ่าแมลงฆ่าตัวอ่อนฆ่านู่นนี่นั่น เพื่อจะได้เมื่อส่งลังตัวนี้ไปที่ต่างประเทศแล้วเนี่ยจะได้ไม่มีสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยตัวเนี้ยติดไปด้วย เพราะเขาจะห่วงมากเรื่องแมลงเข้าประเทศนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งของออสเตรเลียเนี่ยเขาจะเข้มงวดกว่าประเทศอื่นๆเป็น 2 เท่า เพราะฉะนั้นมาตรฐานในการควบคุมในการใช้ IPPC ของเขาเนี่ย จะเข้มข้นมากเลยค่ะ เขาจะมีกฎพิเศษนะคะ ทีนี้ในการใช้ IPPC เนี่ยเราจะทำยังไง ก็คือ 1 เราต้องควรจะต้องติดต่อผู้ที่เขาให้บริการในการทำ packing โดยเฉพาะ ซึ่งทางผู้ให้บริการเนี่ยเขาจะมีไม้ที่สำเร็จรูปอยู่แล้วโดยการผ่านการอบยา ซึ่งอาจจะเป็นตัวอย่างง่ายๆนะคะ อาจจะใช้การอบยาโดย ใช้แก๊สเมทิลโบรไมด์นะคะ 48 กรัมต่อตารางเมตร เราอบไว้ประมาณ 24-36 ชั่วโมงนะคะ โดยทั่วๆไปเป็นนี้ แล้วเมื่อเราทำการทำลังเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนในการบรรจุสินค้าที่อยู่ในลัง ซึ่งถ้าสินค้าที่เป็นสินค้าทั่วๆไปเนี่ยแล้วเดินทางไม่ไกล เดินทางโดยทางแอร์ เราก็อาจจะไม่ต้องใช้การทำ vacuum seal ก็ได้ เพราะว่าการทำ vacuum seal เนี่ยหมายความว่าเป็นการไล่ความชื้นออกจากตัวสินค้าที่เราจะแพ็คในลัง ใช้เมื่อไหร่ ใช้เมื่อกรณีที่ว่าสินค้าเนี่ยค่อนข้าง sensitive ต่อความชื้น ต่อความร้อนหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเราก็จะถามทางผู้ซื้อจากเราก่อน ที่เขารับที่ปลายทางว่าเขาต้องการเงื่อนไขในการ packing อย่างไรบ้าง ถ้าเขาบอกโอเคไม่เป็นไรเครื่องจักรอันนี้ค่อนข้างใช้งานนอกสถานที่ เพราะฉะนั้นเราก็ packing ปกติ ก็อาจจะเป็น packing ในการ wrapping นะคะ แล้วก็พันกันแตก แล้วก็ใส่ในลัง แล้วก็ตีตาปิดเท่านั้นเองค่ะสำหรับถ้าเป็นกรณีที่ว่าเป็นพาเลตโดยพาเลตโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเรานึกภาพออกพาเลตก็จะเป็นกว้าง 1 เมตรคูณ1เมตรนะคะ ส่วนความสูงเนี่ยของพาเลตจริงๆ ก็ประมาณขางมันก็ประมาณ 15-20 เซน ทั้งนี้เพื่อที่ให้ hand lift เนี่ยสามารถตักได้โดยสากล ไม่ว่าจะเป็นท่าเรือที่ไหนหรือที่ท่าอากาศยานที่ไหนในประเทศเนี่ยในโลกเนี่ยก็สามารถใช้ hand lift ตัวนี้ตักขึ้นได้ แต่สมมุติว่าถ้าเรามีสินค้าที่มันหนักเกินกว่า 350 กิโลเมตรต่อ 1 คิวบิกเมตรเราทำยังไง อย่างนั้นเราใช้คำว่า skid ค่ะ skid คือการใช้ไม้ท่อน ที่สามารถ รองรับน้ำหนักได้มากกว่า 350 กิโล ซึ่งอาจจะเป็นเครื่องจักรของเราเนี่ยอาจจะเป็นเครื่องจักรเดียว เราไม่ต้องการเหมาตู้ แต่เราต้องการไปกับคนอื่นที่เราเรียก LCL ใน EP ที่แล้วเนี่ยนะคะ เพื่อที่ว่าสินค้าของเราจะได้ถูกปกป้อง โดยการที่ไม่ไปทำให้ก่อความเสียหายกับสินค้าเจ้าอื่นที่อยู่ในตู้ เนื่องจากว่า skid ตัวนี้จะรองรับน้ำหนักได้มากก็คือประมาณพันกิโลก็คือ 1 ตันเนี่ยใส่ไปแล้วก็มีการทำ wrapping และการทำ lashing ตัวสินค้ากับตัว skid เนี่ยให้มั่นคงแข็งแรง เมื่อสินค้าของเราถูกส่งเข้าไปอยู่ในตู้ที่ปนกับคนอื่นแล้วเนี่ยทางเจ้าของตู้หรือเอเย่นเรือเนี่ยอาจจะต้องมีการทำ chocking เพื่อเป็นการรัด ล็อกตัวสินค้าตัวนี้ของเราเนี่ยให้อยู่กับที่ไม่ให้เคลื่อนที่ไปมาระหว่างที่อยู่ในเรือ หรือว่าไม่ให้เคลื่อนที่ไปมาระหว่างที่อยู่ในท้องเครื่องบิน ทีนี้ในส่วนของท้องเครื่องบินเนี่ยขอฝากไปนิดนึงนะคะ เนื่องจากความสูงของตู้ที่บรรจุสินค้าที่อยู่ในเครื่องบินเนี่ยความสูงของมันก็คือเมตร50 เซนเพราะฉะนั้นหากจะทำ packing อะไรก็แล้วแต่ ในความสูงต้องรบกวนดูตรงนี้ด้วยเพื่อที่ว่าสินค้าเราเนี่ยสามารถไปกับทาง passenger flight ได้ โดยที่ไม่ต้องรอทาง freighter แต่ถ้าสินค้าที่เราสูงกว่า 150 เซนแล้วมีความจำเป็นต้องส่งออกเร่งด่วน เราจะต้องติดต่อทางเอเย่นสายการบินเนี่ยแหละค่ะว่าสามารถจะ arrange ตัว freighter ให้เราได้ไหม ซึ่ง freighter ตัวนี้เนี่ยอาจจะมีอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งหรือว่า 2 อาทิตย์ครั้งนึงอันนี้ต้องติดต่อทางตัวแทนของสายการบินนะคะ ท่านใดเนี่ยมีข้อสงสัยเกี่ยวกับ สินค้าขนาดเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ยสามารถทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ และยังไงเดี๋ยวพี่อ้อยจะได้เข้าไปตอบให้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม Idealchannel ของเรานะคะ สวัสดีค่ะ